Brain Balancing สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับคิดเลขเร็วหลักสูตร Brain Balancing เล่มที่แบบฝึกหัดเล่มที่ห้านะครับ ก็ขออนุญาตเริ่มเลย วันนี้เราจะทำหน้าที่ สิบสี่ กันนะครับ โอเค เหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่จะเรียนหน้านี้เราต้องเข้าใจเรื่องการคูณพื้นฐานให้ได้ก่อนนะครับ แล้วเราถึงจะทำได้เนาะ โอเค มา ทวนให้นิดนึงนะครับ การคูณหลักๆอยู่มีอยู่สามอย่างนะครับ หนึ่ง ต้องรู้หลักนะครับเจ็ดสิบหกคูณด้วยสอง เจ็ดสิบหกคือตัวตั้ง สองคือตัวคูณนะครับ เราจะเอาตัวคูณไปคูณกับตัวตั้งหน้าสุดก่อนนะครับ แล้วค่อยไปคูณตัวหลังนะครับ ตัวคูณเราจะนับเป็นตัวที่หนึ่งเสมอนะครับ แล้วก็สอง แล้วก็สามนะครับ ตัวที่หนึ่งเนี่ยจะตรงกับหลักหน่วย ตัวที่สองก็จะตรงกับหลักสิบ ตัวที่สามก็จะตรงกับหลักร้อย เราทำในหลักไหนคำตอบก็ต้องใส่ในหลักนั้นนะครับ คำตอบถึงจะไม่ผิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ต่อให้นักเรียนเริ่มจากหลังก่อนแล้วไปหน้าหรือหน้าก่อนไปหลังนะครับ แต่การทำที่ถูกต้องนะครับในบนลูกคิดนะครับ เราจะเริ่มจากด้านหน้าแล้วมาข้างหลังนะครับ เหตุผลเพราะว่าเราอ่านนะครับ เจ็ดสิบหก เราไม่ได้อ่านว่าหกและก็เจ็ดสิบนะครับ โอเค มาดูกัน สองคูณเจ็ดได้สิบสี่ สิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือเอาไปใส่ในหลักให้ตรงนะครับ หลักที่หนึ่งก็จะตรงกับหลักหน่วย หลักที่สองก็จะตรงกับหลักสิบ หลักที่สามก็จะตรงกับหลักร้อยนะครับ ตำแหน่งที่หนึ่งตรงกับหลักหน่วย ตำแหน่งที่สองตรงกับหลักสิบ ตำแหน่งที่สามตรงกับหลักร้อยนะครับ แค่นั้นเองนะครับ สองคูณเจ็ดได้เท่าไหร่ครับ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ นะครับ ต่อมา สอง หก สองคูณหกได้สิบสอง สิ่งที่คุณครูต้องทำเพิ่มนะครับจะบวกหนึ่งในหลักสิบมีหนึ่งให้บวกไหมครับ ไม่มี ทีนี้สูตรฐานห้าจะต้องเข้ามาทำงานนะครับ หนึ่งคู่กับสี่ก็ต้องบวกห้าลบสี่แล้วก็บวกอีกสอง เซตหนึ่งห้าสอง ดูอีกทีนึงนะครับ เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ สอง หก สิบสอง ใช่ไหมครับ จะใส่สิบมีสิบให้ใส่ไหมครับ ไม่มี จะบวกอีกหนึ่งมีหนึ่งให้บวกไหมครับ ไม่มี หนึ่งคู่กับสี่ก็ต้องบวกห้าลบสี่แล้วก็ใส่สองนะครับ ใส่สองตรงนี้นะครับ คำตอบถึงได้คือหนึ่งห้าสอง อ่ะ อีกครั้งหนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ สอง หก หนึ่ง สอง คำตอบที่ได้คือหนึ่งห้าสองหน้านี้จะเป็นเรื่องการพูดถึงสูตรฐานห้านะครับ ถ้าเกิดนักเรียนแม่นฐานห้านะครับ คำตอบข้อนี้หน้านี้ก็จะได้ออกมาง่ายนะครับ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ เอาขออภัยครับเจ็ด สอง หนึ่ง สี่ สอง หก หนึ่ง สองคำตอบที่ได้คือหนึ่ง ห้า สอง อีกทีหนึ่งนะครับสอง เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง หก หนึ่ง สองเซต หนึ่ง ห้า สอง สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง หก หนึ่ง สองเซต หนึ่ง ห้า สองเห็นไหมครับมันจะไปตามธรรมชาตินะครับเพราะเรารู้แล้วว่านะครับจะบวกฐานห้า หนึ่งคู่กับสี่เราก็ต้องบวกห้าลบสี่เราสามารถทำพร้อมๆกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปฝึกกันในชั้นเรียนนะครับต่อมาสาม สี่ หนึ่ง สอง สี่ เก้า สาม หกจะบวกสามในหลักสิบไม่มีสามให้บวกก็ต้องใช้สูตรฐานสิบสูตรฐานห้านะครับสามคู่กับสองก็ต้องบวกห้าลบสอง แล้วก็ใส่อะไรครับสามสิบหกก็ต้องใส่หกไปด้วยเพราะมันเหลืออีกหนึ่งตัวนะคำตอบคือหนึ่ง ห้า หก อ่าอีกทีนึงนะครับสาม สี่ หนึ่ง สอง สี่ เก้า สาม หกคำตอบที่ได้คือหนึ่ง ห้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง สี่ เก้า สาม หกเซตหนึ่ง ห้า หก สี่ สาม หนึ่ง สอง สี่ เก้า สาม หกคำตอบที่ได้คือหนึ่ง ห้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง สี่ เก้า สาม หกเซต หนึ่ง ห้า หก สี่ สาม หนึ่ง สอง สี่ เก้า สาม หกเซต หนึ่ง ห้า หกต่อไปครับ เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ สอง เก้า หนึ่ง แปดเซตหนึ่ง ห้า แปด สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง เก้า หนึ่ง แปดเซตหนึ่ง ห้า แปด สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง เก้า หนึ่ง แปดเซต หนึ่ง ห้า แปด สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง เก้า หนึ่ง แปดเซต หนึ่ง ห้า แปด สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง เก้า หนึ่ง แปดเซต หนึ่ง ห้า แปด สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง เก้า หนึ่ง แปด เซต หนึ่ง ห้า แปดข้อต่อไปครับสี่ หก สอง สี่ สี่ เจ็ด สาม สองจะบวกสามทำยังไงบวกห้าลบสองแล้วก็บวกอีกสอง คำตอบคือสอง เจ็ด สอง นะครับ สี่ หก สอง สี่ สี่ เจ็ด สาม สองบวกห้าลบ สองบวกอีกสองเซต สอง เจ็ด สอง สี่ หก สอง สี่ สี่ เจ็ด อ๋อขออภัยครับสี่เจ็ดมันสองแปด นะครับ ครูข้ามไปนิดนึงนะครับขออภัยอ่ะเอาใหม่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 สี่หกสองสี่สี่เจ็ดสองแปดจะบวกสองทำยังไงบวกห้าลบสามบวกอีกแปดเซตสองหกแปด สี่หกสองสี่สี่เจ็ดสอง แปดเซตสองหกแปด สี่หกสองสี่สี่เจ็ดสองแปดเซต สองหกแปดสี่หกสองสี่สี่เจ็ดสองแปดเซต สองหกแปดสี่หกสองสี่สี่เจ็ดสองแปดเซต สองหกแปดสี่หกสองสี่สี่เจ็ด สองแปดเซต สองหกแปดข้อต่อไปครับหกเจ็ด สี่สอง หกหกสามหก นะครับจะบวกสามทำไงบวกห้าลบสองบวกอีกหกเซตสี่ห้าหก หกเจ็ด หกเจ็ด สี่สอง หกหกสามหกเซตสี่ห้าหก หกเจ็ดสี่สองหกหก สามหก คำตอบคือสี่ห้าหก หกเจ็ดสี่สองหกหกสามหกเซต สี่ห้าหกหกเจ็ด สี่สองหกหกสามหกเซต สี่ห้าหกหกเจ็ดสี่สองหกหกสามหกเซต สี่ห้าหกต่อไปครับ เก้าหก เก้าหกห้าสี่หกสองหนึ่งสองเซตห้าห้าสอง เก้าหกห้าสี่หกสองหนึ่งสองเซต ห้าห้าสองเก้าหกห้าสี่หกสองหนึ่งสองเซต ห้าห้าสองหกเก้า ห้าสี่หกสองหนึ่งสองเซต ห้าห้าสองหกเก้าห้าสี่หกสองหนึ่งสองเซต หนึ่งเอ้ยขออภัยครับห้าห้าสองหกเก้าห้าสี่หกสองหนึ่งสองเซต ห้าห้าสองข้อต่อไปครับ เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าหกสาม เจ็ดเก้า หก หกสาม หก เจ็ดหกสี่สองจะบวกสี่ทำไงบวกห้าลบหนึ่งบวกอีกสองคำตอบที่ได้คือหกเจ็ดสอง เจ็ดเก้า หกสามเจ็ดหก สี่สองเซต หก เจ็ดสองเจ็ดเก้าหกสามเจ็ดหก สี่สองเซต หกเจ็ดสองเจ็ดเก้าหกสามเจ็ด เจ็ดหก สี่สองเซตหกเจ็ดสอง เจ็ดเก้า หกสามเจ็ดหก สี่สองเซต หกเจ็ดสองเจ็ดเก้าหกสาม เจ็ดหกสี่สองเซต หก เจ็ดสองต่อไปครับข้อที่แปด เก้าเจ็ด หก สามเก้าสี่เอ้ยขออภัยครับ เจ็ดสี่สองแปดบวกห้าบวกห้าลบสามบวกแปดเซตหกห้าแปด เก้าเจ็ด เจ็ดเก้าหก สามเจ็ดสี่สองแปดเซตหกห้าแปด เจ็ดเก้าหกสามเจ็ดสี่สองแปดเซต หกห้าแปดเจ็ดเก้าหกสามเจ็ดหกอ๋อเจ็ดสี่สองแปดเซต หกห้าแปดเจ็ดเก้าหกสามเจ็ดสี่สองแปดเซต หกห้าแปดเจ็ดเก้าหกสามเจ็ดสี่สองแปดเซต หกห้าแปด ต่อไปครับแปดเก้าเจ็ดสองแปดห้าสี่ศูนย์จะบวกสี่ในหลักสิบ สี่คู่กับหนึ่งก็บวกห้าลบหนึ่งแล้วก็ใส่ศูนย์ไปนะครับคำตอบที่ได้คือเจ็ดหกศูนย์ อีกครั้งหนึ่งครับเก้าแปดเจ็ดสองแปดห้าสี่ศูนย์เซต เจ็ดหกศูนย์เก้าแปด เจ็ดสองแปดห้าสี่ศูนย์เซต เจ็ดหกศูนย์ แปดเก้าเจ็ดสองแปดห้าสี่ศูนย์เซต เจ็ดหกศูนย์แปดเก้าเจ็ดสองแปดห้าสี่ศูนย์เซต เจ็ดหกศูนย์แปดเก้าเจ็ดสองแปดห้าสี่ศูนย์เซต เจ็ดหกศูนย์ ต่อไปครับข้อสุดท้ายแปดสาม <coughs> ขอไปครับแปดสาม สองสี่แปดสี่ สามหกเซตสองเจ็ดหก แปดสามสองสี่แปดสี่สามหกเซต สองเจ็ดหกแปดสาม สอง สี่แปดสี่สามหกเซต สอง เจ็ดหก แปดสามสองสี่แปดสี่ ขออภัยครับแปดสี่สามสอง ครูมึนแล้วนะครับขออภัยด้วยอ่ะอีกทีหนึ่งเอาใหม่แปดสามสองสี่แปดสี่ สามสองเซตสองเจ็ดสอง อืมนี่แหละคำตอบที่ถูกต้องเอาใหม่นะแปดสามสองสี่แปดสี่สามสองเซต สองเจ็ดสองแปดสามสองสี่แปดสี่ สามสองเซต สองเจ็ดสองแปดสามสองสี่ แปดสี่ สามสองเซต สองเจ็ดสองแปดสามสองสี่แปดสี่สามสองเซต สองเจ็ดสองแปดสามสองสี่แปดสี่สามสองเซต สองเจ็ดสองนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำแบบฝึกหัดเล่มที่ห้าหน้าที่สิบสี่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ